สวัสดีครับ วันนี้มาเขื่อนราษีไศล หน้าเขื่อนนะเนี่ย ที่เห็นเขียวๆนี่ก็คือผักตบนะครับ ผักตบ ผักตบ วันนี้วันที่ 25 กันยายน 2568 ก็น้ำกำลังขึ้นนะครับ ก็มีสมาชิกของเรา มาดูน้ำขึ้น น้ำขึ้น น้ำนี่เต็มเปี่ยมเลยนะครับ หลังฝนหลังฟ้า แล้วก็เป็นบรรยากาศ ของเขื่อนราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่เห็น ท้องฟ้าครึ้มนะครับ และที่เขียวๆอยู่ตรงใกล้ๆนี่ ก็คือผักตบนะครับ ที่เป็นพื้นน้ำมันก็มารอลง เพราะว่าที่ปล่อยน้ำนี่มีอยู่7ประตูนะครับ 7 บาน แล้วก็ปล่อยหมด ปล่อยหมดนะ อันนี้ไหลเสียงดัง เขื่อนราษีไศล ที่ มีข่าวเรื่อยๆนะครับ ในการเรียกร้องสิทธิ์ เพื่อ พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมไป ก็มีที่พักผ่อนหย่อนอารมณ์ ตรงนี้นะครับ มีร้านกาแฟ มีร้านขายอาหาร ท่านมาเขื่อนราษีไศลนี่ ไม่ต้องกลัวอดนะครับ ไม่ต้องกลัวอด ก็จะมีอาหารการกิน มีกาแฟ มีอาหารตามสั่ง แล้วก็นั่งชมวิวทิวทัศน์ได้ อันนี้มีถนน เดินราบ เรียบกับริมฝั่งของเขื่อนราษีไศลครับ ครับท่านที่อยู่ทางไกลท่านที่ไม่เคยมาไม่เคยผ่านนะครับ ก็อยากจะมาชมเขื่อนราษีไศล ก็มาได้นะครับ ก็มาได้ ก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว แต่มีแพล่องนะครับ มีแพล่องออกมาจากตรงที่ผมชี้นี่นะครับ ตรงที่ผมชี้ที่เป็นแหวกๆหน่อยหนึ่ง มันจะเป็นเขาเรียกว่าปากห้วยนะครับ ปากห้วย ปากห้วยที่เป็นห้วยทับทันลงมานะครับ แล้วก็ มารวมกับแม่น้ำมูล ส่วนเขื่อนราษีไศลนี่ จะเป็นตัวกั้น เขื่อนน้ำมูลนะครับ น้ำมูลก็บริเวณนี้ ส่วนที่เป็นแหวกๆน้อยๆนะครับเป็นลงมาจากโคราชนะครับ เป็นห้วยทับทันนะครับ ก็บ้านตรงนั้นก็เรียกว่าบ้านห้วยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ปากห้วย ก็ เล่าประวัติให้ฟังนะครับ ก็มีเรื่องราว ยาวนานนะครับสำหรับเขื่อนราษีไศล ท่านที่ว่างเว้นภารกิจ อยากจะมาเที่ยวนะครับ แล้วก็มีที่นั่งร่มเย็น นะครับ พื้นที่ก็ ก็ดีนะครับก็ดี ตอนเย็นๆก็จะมี ลูกๆหลานๆนักเรียน ก็ได้มานั่งทานอาหารกันซื้อมาจากข้างนอก ก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นสันเขื่อนที่ เดินรอบได้นะครับวันนี้ก็มีโอกาส ได้พาหลานสาวมาพักผ่อน มาชมนะครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ รับชมแล้วก็ติดตามช่องสุนีย์พาไปปกติก็จะเป็นงานช่างทั่วไปนะครับซ่อมพัดลมซ่อม เครื่องใช้ในบ้านทุกอย่างนะครับก็ซ่อมกันไปแก้ไขกันไปจะใช้คำว่าซ่อมก็ อายๆนะครับแต่เป็นการแก้ไข เบื้องต้นเท่านั้นเองก่อนที่จะนำถึงช่างนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ชมที่ติดตามทางนั้นก็เป็นบริเวณเขื่อนร่องแพจากอำเภอบึงบูรนะครับ ท่านที่มีกลุ่มมีอะไรชมรมต่างๆ ที่อยากจะพบปะกัน ก็มีแพนะครับก็เริ่มจากอำเภอบึงบูรก็มาออกจาก ตรงช่องนั้นนะครับตรงช่องนั้นก็มานี่หรือจะไปไกลๆไปไกลๆโดดก็ได้หรือจะมาขึ้นที่เขื่อนราษีไศลก็จะมีปลานะครับก็มีถังปลา ไว้ ขายนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีพรานปลาอ้าวมาเจอพอดี เจอพรานปลาพอดี ท่านต้องการความเงียบเราคงไม่ไปสัมภาษณ์นะ ตรงนี้ก็เป็นพรานปลา ที่บางท่านก็อยู่หน้าเขื่อนแต่บางท่านก็หลบมาอยู่ที่เงียบๆอย่างนี้นะครับ ก็คือนี่ เป็นระดับน้ำ ที่ขึ้นตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะขึ้นเยอะแล้วนะครับ ก็อยู่ที่100นะครับ ที่เห็นวงไว้อยู่นะครับอยู่ที่100อยู่ที่100ตอนนี้ก็119 120 121มาตรงนี้นะครับ ครับก็คงเท่านี้นะครับ